จารย์วีคะบางคนเริ่มช้ากว่าแต่ทำไมสำเร็จเร็วกว่าคะ
Ask V.
คือคำว่าเริ่มช้ากว่า แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาก่อนหน้านั้นไม่รู้อะไร ไม่มีข้อมูลอะไร หรือไม่ได้ตระเตรียมอะไรคำว่าเริ่มคือลงมือณที่นี้คือเริ่มขาย เริ่มจดบริษัท หรือเริ่มทำในสิ่งที่คุณเคยเห็น หรือจับตามองย้อนหลังก็ได้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเตรียมกับเริ่มมันไม่เหมือนกันไงบางคนมันไม่นับช่วงเตรียม บางคนมันนับช่วงที่เริ่มโปรโมทแล้วอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าสิ่งที่ต่างมันคือคนที่สำเร็จเร็วกว่าคนที่เริ่มก่อนเนี่ยเขารู้ว่าอะไรควรไปอะไรไม่ควรไป ไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่จำเป็นในเส้นทางในการเดินก็ได้อาทิเช่น ในการเลือกสินค้าเขาอาจจะเลือกสินค้าที่เหมาะกับงบเหมาะกับตลาดที่เขาทำปุ๊บค่าเฉลี่ยต่อต้นทุนในการโปรโมทมันคุ้มค่าเลย ไม่ถึงขั้นต้องไปลอง 3-4 ตัวถึงจะจับไตได้ก็ได้ หรือแพลตฟอร์มในการขายเรื่องนี้เป็นเรื่องตลอดชาติเลยที่ว่าขายที่ไหนดีต้องขายทุกที่ไหมอะไรแบบเนี้ยบางคนมันก็ทำหลายช่องทางแต่ไม่ดีสักช่องทางเทียบเท่ากับบางคนช่องทางเดียวแล้วก็ดีผมว่าเปรียบเทียบง่ายกว่าอีกคือบางคนร้านอาหารบางร้านมีร้านเดียวสาขาเดียวขายดีเลยเหมือนกันในโลกออนไลน์บางคนขายใน Shopee อย่างเดียวก็ success ได้บางคนขายใน LINE MAN อย่างเดียวก็ success ได้บางคนขายใน Face อย่างเดียวยิง ad ใน Face อย่างเดียวไม่ว่าจะใครว่าแพงแค่ไหน ROAS ไม่คุ้มแค่ไหนเขาก็ยังอยู่ในนั้นมันก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนกันต่อมาคือจังหวะจากคนในการเข้าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ประสบการณ์และ sense น่ะมันบอกได้ว่าจังหวะไหนควรทำอะไรไอ้เรื่องนี้มันก็คนที่เริ่มช้าหลายๆคนเขารู้แหละว่าไม่จำเป็นต้องรีบไปก็จะมีเยอะนะที่เราเห็นว่าเขาตั้งใจเลยแหละว่าให้คนอื่นเริ่มก่อนก็มีต่อมาคือเขาอาจจะรอทีมงานที่พร้อมเพราะว่าแน่นอนเริ่มเร็วในการหาทีมงานที่ทำทุกส่วนไม่ว่าจะเป็น Product Marketing Sales Admin Warehouse ใดๆคงไม่สามารถหาคนที่เพียบพร้อมแล้วมันตรงสายตรงของได้อยู่ดีไงแต่บางทีเขาอาจจะไปทำตรงนั้นเต็มก่อนตรงก่อนหรือว่าได้คนที่มีประสบการณ์มากกว่ามาเลยมันก็ทุนได้ใช่ไหมอย่างเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังในเมืองไทยที่มีขายในต่างชาติในออสเตรียทั่วโลกดังๆเลยเป็นเศรษฐี top เลยเทียบกับเครื่องดื่มชูกำลังที่เพิ่งเกิดในยุคของเราใช่ไหมที่เป็นชื่อวงดนตรีเพื่อชีวิตยี่ห้อหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังมาทำเบียร์อะไรพวกเนี้ยคือไทม์ไลน์ที่มันเกิดกิจการมันไม่เหมือนกันแต่ความพร้อมเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันอะไรอย่างนี้ด้วยทีนี้บางเจ้าคือได้ของดีหรือทำของดีเอาเวลามาพัฒนาของจนเจอจุดที่ปิดจุดอ่อนของคนที่ทำก่อนก็ได้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ย้ำว่ามันไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องแตกต่างนะมันคือในเคสนี้ผมพูดแค่ว่ามันดีกว่าแต่อีกเรื่องนึงคือบางคนมันก็แตกต่างกว่าเพราะว่าตลาดมันจำเจมันไม่เหมือนกันนะคนต้องการของดีกว่าเพราะคนทำก่อนมันมีจุดอ่อนอยู่บ้างแต่คนต้องการของที่แตกต่างเพราะว่าคนที่ทำก่อนมันดีอยู่แล้วแล้วมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วมันเลยต้องการอะไรที่มันแตกต่างกว่าส่วนใหญ่มันเลยเป็นของที่ไม่ได้เป็น high benefit หรือ high value มันเป็นเรื่อง feeling เป็นหลักนำในการตัดสินใจเลยต้องการของแตกต่างแต่ว่าของที่ต้องการฟังก์ชันเรื่อยๆมันต้องการแค่ดีกว่ารถก็ยังเหมือนเดิมวันนี้คนซื้อรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็ยังคิดเรื่องความคุ้มค่าคุ้มทุนบางคนไม่คิดเรื่องซ่อมบางคนไม่คิดเรื่องอย่างข่าวล่าสุด airbag บางคนไม่สนใจเลยว่ามันจะต้องขับเองได้หรือเปล่าไซส์รถมันก็รถสวยไหมจ่ายไหวไหมประหยัดไหมอันนี้คือตัวอย่างของที่เอาฟังก์ชันนำอะไรแบบนี้ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าโลกที่คุณแข่งเขาต้องการของดีกว่าหรือเขาต้องการของที่แปลกกว่ามันไม่ได้ใช้สูตรเดียวเสมอไปนะครับต่อมาเขาอาจทุนหนากว่าก็ได้มาทีหลังใช้ทุนเลย ซื้อโปรโมทของดีเข้าห้างดี ส่งออกดีใด ๆ ก็ได้ หรือแม้แต่ตัดราคาก่อนเลยก็ได้ หรืออีกข้อหนึ่งคือเราเจอคือบางคนรอเมื่อตลาดมันพร้อมแล้วหรือใหญ่แล้วอย่าง e-commerce เนี่ยถามว่า 15 ปีที่แล้วเป็นอย่างไร คนไม่ได้กล้าโอนเงินออนไลน์ คนไม่กล้าผูกบัตร หรือคนไม่กล้ากรอกบัตรออนไลน์ผ่าน Payment Gateway ซะด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้คือทำยังไงก็ได้ ขอให้one click รีบๆจบเลย ไม่ต้องกรอกบัตร ไม่ต้องกรอก OTP ไม่ต้องกรอกที่อยู่ปลายทาง ถ้ากรอกเมื่อไหร่ อารมณ์เสียเมื่อนั้น พฤติกรรมแบบนี้ ถ้าย้อนกลับไป 15 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ย ที่ผมทำงานวิจัยด้วยเนี่ย แทบจะไม่เคยได้ยินใครอยากจะพูดคำว่าอยากซื้อของออนไลน์เร็ว มีแต่ยุคนั้นมีแต่คนพูดว่าอยากซื้อของออนไลน์แล้ว safe การันตี คืนเงินได้ แล้วถ้ามี fraud หรือมี scam หรือใด ๆ จะทำยังไงต่อ จะพูดแต่เรื่องความปลอดภัย ยุคนี้ไม่ค่อยเห็นคนสมัยใหม่ ยุคใหม่ วัยรุ่นที่เข้ามาพูดเรื่องนี้ พูดเรื่อง fast แล้วก็ comfortable แล้วก็ดีลดีดีลพิเศษซื้อก่อนอะไรแบบนี้ แต่ก็ยังมีคนกลุ่มเดิมนะ ที่ไม่เข้ามาสู่วงการ ไม่ savvy ในการช็อปออนไลน์สักที ก็ยังกลัวเรื่องเดิมคือความปลอดภัยข้อนี้ประมาณนี้